มาจ้าพี่น้องกินข้าวมามามา
อีกแล้ว
อย่าเว้ายาก
อีกแล้ว
อย่าเว้ายากมาเด้อจ้าเด้อ หิวข้าว ยังไม่ทันได้กินข้าว เช้าอยู่พี่น้องอันนี้จนบ่ายแล้วข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงกับข้าวบ่ายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้กุ้ง นะจ๊ะ
โอ้โหโอ้โห
กินกุ้งจ้ะกินกุ้ง กุ้งก็ตำ ตำซั่ว ย่ำมาดอกวะ คุกคุกเอ่อซาวซาวน้ำปลาแดกพี่น้องเออ ซาวเอา ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะเด้อ
แม่แล้วชอบมังคุดเทใช่ไหมบ่เยอะฟังมันไม่จริงอย่าเพิ่งฟ้าไหล
ไหนไหน ลูกข่อยล่าสุดสิเอาน้ำโคกจิ้มกุ้งแล้วบัดนี้
แม่กระดาษทิชชู่ แม่กระดาษทิชชู่ ไปเร็วๆกระดาษทิชชู่เอาไว้เช็ดมือ
บ่ปีกินหยัง
แม่เอากระดาษทิชชู่ให้หนูก่อน ไปเช็ดมือ ตังค่ะ หนูหนูเช็ดมือหนูหนูก็จับอย่างไรบ่ จับรีโมท
ไหน
จับแค่รีโมทเลยบ่ แม่ แค่รีโมทเลยบ่เกมตัง
แซ่บแซ่บ อืม ขออนุญาตด้วยจ้ะเด้อ อืมเข้าปากยังสิเอามาโซ่เนาะ มันแซ่บ เบิ่งเอาเด้อเอาแต่หัวไว้ให้ข่อยอะลูกชายก็ได้ มีแต่หัวเลี้ยงให้บักงามพุ่นตัวพี่น้องเอ้ยกิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งก็ได้แค่หัว นะจ๊ะ คักขนาดเล่า เบิ่ง มีแต่หัวลูกชายข่อยเอาหัวไว้ให้แม่กิน คือสิฮักแม่แฮงอะเนาะ โอ้ยละเนาะอยากล่ำเป็นภาษาอหย่างนะพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ลูก คือสิแซ่บเล่าอยู่ดอก
ตอนนี้แกเนี่ย
อืม เอาหัวไว้ให้แม่
ตอนแม่เรากินตัวเอง กับอันนี้
อืม บ่เป็นหยังแม่กินอันนี้ก็ได้
พังแล้วพังแล้ว บ่ไหวแล้ว
อืม สิแฟะไหนจักหน่อยเด้อ เปื้อน อุ้ย ดูสิ เนื้อแดงจึ้งครึ่ง อืมมันบ่แม่นช่วงไข่ช่วงอะไรมั่งคันช่วงไข่นี่แฮ่งแซ่บมันคักปานหยัง โอ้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  บ๊อบบี้บ๊อบบี้ บ่เฮาลูกบ่เฮาบ่เฮา ฝนก็ตกลงก็แห้งแห้งพี่น้องเป็นจังใดแน่น้อทางนี้
อืม
ทางนี้ฝนแห้ง ลมคักขนาด
เขามาจิ้มได้ตาหนูมันก็เลยได้ตาหนู
นอกบ้านข่อย ต้นไม้ยังล้มเบิดระเนระนาดเบิดเลย
โอ้ย
พายุมันเข้า
ทุกคน โอเค โอเค
สภาพออกไปย่างนอกยังยังยังคิดหนักอยู่พี่น้องเอ้ยพาบ๊อบบี้ออกไปย่างนอก พูดหน่อยๆลมพัดปลิวไปซะละ อืม เปิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ อืม เห็นปะ หน้าแดงเจ๊บาย โอ้ยนี่ทั้งโต เลาะอันนี้หน้าท้องมันออกพี่น้อง มันผัดมันจะง่ายกันนะมันมีหน้าท้องตรงนี้นะพัดยากเลยแหละกระเด็นกระดอนมันมันมันอันนั้นนะ มันดีดนะนะอืม แซ่บ เคฟิชบ่ซื้อเพิ่น แม่นบ่พี่น้องข่อยเว้าถูกบ่ ก็จำบ่ได้และล่ะ เอากล้องมันไปทิ่มล่ะ คิดว่าแม่นอยู่ดอก เว้าผิดก็ขออภัยด้วยจ้ะ อืม ซาวซาวกับน้ำอันนั้น น้ำปลาแดก เห็นแครอทแย่งอยู่ก็เลยอันนั้น ฝานฝานฝานใส่
อุ้ย
อืม เวลานี่ก็เดินเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะแป๊บเดียวเอง อืม ดูสิ ใหญ่แต่หัวตัวนิดเดียวค่ะว่า เบิดเป็นสิบกิโลก็บ่อิ่มในปากเอ่อพี่น้องคำนี้ ข่อยเหลือใจลูกข่อยเด้ คือมาเฮ็ดคักแท้ อืม
เนี่ยว่ะ
มีแต่หัวอ้อยต้อยอ้อยต้อยละอ้อยต้อยอ้อยต้อยเด้อพี่น้องเอ้ยโตหายไปไสน้อ โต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  กินไปต่อพี่น้องเนาะ เปิดอิ่มเฮาก็อิ่มมานำแม่นบ่พี่น้อง ลูกอิ่มแม่ก็อิ่มแม่นบ่โอเคเนาะพี่น้องเนาะมาให้ม่วนให้ซื่นให้เห็นทักทายกันนะจ๊ะพี่น้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงเนาะจ้ะเนาะ ไปละค่ะน้องสาวหลาไปแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้าเด้อ คลิปกะขัดขัดเขินๆแน่ดอนพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังดอกนะไป ไปละจ้าสวัสดีค่ะ